กาญจนบุรี หัวหน้าสสจ.กาญจน์ ติวเข้มข้าราชการทุกส่วนในสำนักงาน เพื่อประโยชน์ประชาชนชาวกาญจน์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ห้องประชุมหลวงปู่หลิวชั้นสอง อาคารหลวงปู่หลิว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ชาติชาย กิติยานันท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ วางแผนและประเมินผลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการ การวางแผนและประเมินผลสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน ส่วนที่ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ชาติชาย กิติยานันท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ บริหารงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการประชุมมีการพิจารณาปรับแผนปฏิบัติงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับที่ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ชาติชาย กิติยานันท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นางลักษมีการ สิริกาญจนชัยกุล หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ และคณะเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุม ประชุมคณะอนุกรรมการ เร่งรัดกำจัดโรคไข้มาลาเรีย ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่อติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานควบคุมโรคไข้มาลาเรีย เพื่อให้การกำจัดโรคไข้มาลาเรียให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน